คลิปนี้เสนอตอนสวนรุกขชาติน้ำผุดทัพลาว ตอนที่ ห้า ชมวิวสันเขื่อนจุฬาภรณ์และสวนเขื่อนจุฬาภรณ์วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินทางจากร้านอาหารเรือนน้ำพรมไปยังจุดชมวิวสันเขื่อนจุฬาภรณ์ อันนี้เป็นจุดเซลฟี่ครับ จุฬาภรณ์แดม ส่วนใหญ่จะมันสาวๆมาเซลฟี่กันนะครับ เออ ซ้ายมือนี่เป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับ ลานจอดฮอ เอออุทยานแห่งชาติทุกแห่งมีลานจอดฮอนะครับ กองข้างหน้ากองใหญ่เนี่ยสองกองเนี่ยน่าจะเป็นกองขี้ช้างนะครับ แสดงว่าช้างมันเดินป้วนเปี้ยนเล่นอยู่แถวๆนี้สบายใจเฉิบเลยนะครับเนี่ย ป้ายบอกทางเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ เนื่องจากว่า ปริมาณน้ำเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ความจุก็เลยมาแวะดูครับ สูงขนาดไหน นี่คือเขื่อนจุฬาภรณ์ครับ อ่ะมีอาสาด้วย ระดับน้ำความจุนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เศษๆที่ผม ติดตามข่าวมานะครับ ก็สูงประมาณนี้แหละครับเนี่ย ยังยังมาท่วมสันเขื่อนนะครับยังอีกเยอะอยู่สูงอยู่ อ่า น้ำเยอะเลยนะเนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวจอดรถผมก็เลยจอดตามครับ
สวยมากเลยอ่ะ วิวสวยมาก
ตรงนี้น่าจะเป็น ประตูระบายน้ำ มีน้ำไหลออกอยู่ ลำน้ำพรมมั้งครับเนี่ย มันเป็นลำน้ำพรม
เออบีบีบีเฮ็ดเฮ็ดก็ท่าบีท่าไหน
น้ำเยอะครับ แต่ยังมาล้นสันเขื่อนนะครับอีก เยอะอยู่อีกสูงอยู่ สปินเวย์อยู่ทางนู้นนะครับช่องช่องปล่อยช่องระบายน้ำ ก็มาจอดถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นครับไปดูวิวแถวนั้นบ้าง ตอนนี้ก็หมดแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ห้าสิบสองปีจุฬาภรณ์แดม อ่า ก็มีสวนพอดีช่วงนี้น้ำเยอะด้วยครับ ถ้าป้ายทางนี้เขาจะเขียนว่าเขื่อนพรมธารานะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำลานจอดรถ สะดวกสบายครับ เดี๋ยวเดินดูเดินชมสวนหน่อย อันนี้น้ำมันขึ้นมาสูงครับที่ผมเช็คดูก็หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ เขื่อนจุฬาภรณ์ปรากฏว่าไม่ท่วมนะครับ ยังเหลือสันเขื่อนอีกเยอะอยู่ ก็มาเดิน ดู ไม่มีแดดครับเมฆเยอะ ไม่มียุงด้วยเออดีไป โดนยุงหามที่ ทับลาวผุด อุทยานน้ำผุดทับลาว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนยุงกัดไปอ๋อ มีอาคารส่วนแสดงนะมั้งครับเลย ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำครับมันมีน้ำแล้วมันก็น่าดูครับ ถ้าน้ำแห้งมันไม่น่าดูน้ำอยู่ลึกๆจุด ให้มันสวนหย่อม
เนี่ยแต่เครื่องตกจังเลยดับไม่ทัน ตอนนี้ยังอยู่เขื่อนจุฬาภรณ์ คอนสาร
ศาลาพรหมพิสมัย อ๋อ มีศาลาด้วย
พอคุ้มคุ้มพอให้ครูยิ้ม
พระราชประวัติ ของเขาสักการะ สักการะพระพันปีหลวงครับ อ๋อ ก็มาแวะดูนะครับขออนุญาตแวะชมครับ มีเจ้าหน้าที่อ๋อเขาจัดนิทรรศการพระพันปีหลวงครับ อืม โอเคครับ
ใส่ใส่คนละข้างอันคนละอย่างไหม อันนึงใส่ใส่แบบเขือบอันนึงใส่แบบที่ไม่ได้จะส่งให้ดู
มาดูฝั่งด้านนี้
ใหญ่ไหม
ก็เดินดูได้อยู่นะ
ใส่ได้ค่ะพอจะใส่รอง
อ๋อนี่ถ้าถ้ามีน้ำมันก็น่าดูอยู่ครับ ท่านผู้ชมครับ
ดูว่าเขาใส่ยังไง
ของทางนี้
เป็นแฟชั่น
ทางนั้นถนนไปสันเขื่อนครับ อืม มีน้ำก็น่าดูครับ โอ้น้ำขึ้นนะครับเนี่ย ระดับหนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะที่ผมเช็คมาตอนมาเนี่ย แต่วันนี้วันที่เก้าเนี่ยจะเท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าการแจ้งผลมันแจ้ง ผมออกมาก่อนที่จะแจ้งผลนะครับจะเป็นวันที่แปดฮะ ประมาณวันที่เจ็ดที่แปดในระดับน้ำหนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเขื่อน แต่ไม่ท่วมเขื่อนนะครับเนอะสันเขื่อน <laughs> ยังอยู่สูงอยู่ มันเขื่อนเขื่อนหินทิ้งแกนข้าวเหนียว แกนดินเหนียวมั้งครับ ผมทราบมานะ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะครับ ระดับน้ำสูงก็น่าดูครับ เจ้าหน้าที่เข้ามาถางป่าถางอะไรออกก็ ทำให้เห็นวิวอยู่นะครับ เห็นวิวทิวทัศน์ อ่ะ ฝนลงเม็ดละ อ๋อมีถนนด้วยมีทางเดินเรียบด้วยเดี๋ยวเดิน เดินไปดู เป็นอะไรไหม อ่า อ่าละโอ้กระทงใหญ่เลย กระทงอะไรไม่รู้นะเนี่ย <laughs> เออมันลอยกระทงก็ผ่านมาแล้วนะ อ่า ขี้ช้างมั้งครับเนี่ย ขี้ช้างเนี่ยเกลื่อนเลยนะครับ <laughs> เออเอา เอออันนี้ อะไรไม่รู้เนี่ย อืม อ่ะโอเค เออ เดินเล่นครับเดินเล่น อ่า อ่าก็มีทางเดินลงมาอยู่นะครับทางถนนด้วยนั่นเนี่ย มีร้านจอดรถด้วยเออ มีอาคารด้วย อ่า พาเยี่ยมชมเขื่อนน้ำพรมครับ เขื่อนน้ำพรมหรือเขื่อนจุฬาภรณ์ อ่ามีทางเดินไปด้วย ก็เดินไปเรื่อยๆครับ อ่า ไปทางไหนดีนะ ไปทางนี้ ทางเดินขึ้นอยู่ทางนู้น อ๋อนี่มีอันนี้เป็นศาลา ศาลาชมวิว อ่ามีศาลาชมวิวด้วย โอ้โห อ่าแมงมุม อันนี้ใยแมงมุมนะครับใหญ่เลย อ่าผมผมจะติดใยแมงมุมไหมนะ คือโดยสภาพอาคารแล้วผมไม่กล้าลงไปนะครับ <laughs> อาคารชมวิว ดูดูหลังคาด้วย โอ้แมงผีเสื้อเยอะด้วย อ่าขอขออนุญาตมาลงไปนะครับ <laughs> เดินต่อเดินต่อ อ่าขึ้น ที่ชันแล้ว อ๋อ อ่าตอนนี้เดินขึ้นเนินครับ เดินขึ้นเนินเชิงเขามั้ง โอ้ใหญ่แมงมุม ก็มาดูก็ชันพอสมควรนะครับเนี่ย น้ำอยู่ข้างล่าง ศาลาก็อยู่ข้างล่าง น้ำก็อยู่ทำถัดไปอีก ก็เป็นสูงอยู่นะ หวังว่าช้างไม่โผล่มานะเห็นขี้มันอยู่ <laughs> ช้างโผล่มาเลยตายเลยแล้วเลย อ่า หูก็ตึงมาได้ยินเสียงช้างแล้วเนี่ย อ้าวฝนลงเม็ดละ อ่า โอ้ เดินขึ้นเนินครับ ไปไหน ขี้ช้างครับ <laughs> แล้วตัวมันอยู่ไหนเนี่ย พิสูจน์ดูหน่อยคงจะนานแล้วล่ะ มีขี้ช้างเก่าแล้วล่ะ แล้วก็มีดินกบอีก เออเอา ตัวมันอยู่ไหน หวังว่าตัวมันมาอยู่ที่นี่นะ ขี่รถผ่านมานะโรงอาหารครับขี้ช้างอยู่หน้าโรงอาหารนั่นแหละ อ่ะโผล่มาด้านเนี้ย อ่าไม่มีนะพี่ช้างนะ ดูดีๆพี่ช้างน้องช้างไม่มีนะจ๊ะ โอเคเงียบสงบ ฝนลงเม็ดครับ เดินกลับ โอ้เป็นร่อง เป็นรูเลยนั่นน่ะ <laughs> อ่าอ่าฝนลงเม็ดฝนลงเม็ด อ่า ตรงนู้นน้ำครับข้างล่างน้ำ ตอนนี้ก็อยู่สูงจากน้ำพอสมควรนะครับ หลายหลายสิบเมตรอยู่นั่นเนี่ย แล้วก็ ดูด้วยมีช้างไหม ใช่ครับช่วยผมดูด้วยนะครับมีช้างข้างหลังผมไหม <laughs> ฝนลงเม็ดแล้ว ฝั่งนี้ อ่างเก็บน้ำเขื่อนน้ำพรม ช้างไม่อยู่หรอก ถ้าช้างจะอยู่ช้างก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนี่แหละป่าเนี่ย เออนี่ไงเนี่ย มีช่องเข้าไปด้วยเนี่ย อ่าร้านนี้เปิดนะครับเปิด โอ้ ดู เนี่ย เนี่ยก้อนนี้เอาฝนมาเนี่ย มีลาบขมต้มแซ่บน้องน้ำพรม มีบาร์โค้ดด้วย อ๋อตกปลา อ๋อเสียนปลา อ่า มีคนอยู่อยู่นะครับรถมีรถมาจอด ก็เป็นนั้นว่า จบการชมเขื่อนครับ ด้าน น้ำมันไหลไปทางนี้เนาะด้านซ้าย ฝั่งซ้ายของเขื่อนน้ำพรมครับ ฝั่งขวาเป็นโรงอาหาร ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดด้วย โอเคไปเจอกันที่หลุบควนครับ ศาลาหลุบควนครับ ปิ้ง